สวัสดีค่ะที่รัก หลายคนบอกว่า เอิ่ม เอ่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกบจะไม่เอ่ยชื่อใครทั้งนั้นกบรู้ว่าทุกคนอยากจะให้ห้องนี้เป็นห้องแห่งความลับของพวกเราถูกไหมคะ คือก็อยากจะบอกว่า Happy New Year มีความสุขมากๆนะคะ คิดหวังอะไรก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะจ๊ะ อ่ะวันนี้กบก็ โผล่มานิดนึง <laughs> เพราะว่าพอโพสเสร็จปุ๊บเนี่ยหนึ่งคลิปเบาๆที่ เป็นการเวลคัมนะคะ หนุ่มๆให้เข้ามาในห้องอาบน้ำเนี่ยนะคะ ก็ทำให้หลายๆคนเริ่มทักถามเข้ามาแล้วว่าเฮ้ย คลิป ต่อไปเมื่อไหร่แล้วจะแบบว่าเผ็ดแซ่บกว่าเดิมแค่ไหนนะคะ อันนี้นี่เป็นการไลฟ์เพื่อทำการทดสอบนะคะว่า ถ้าไลฟ์นี้ กบทำอะไรลงไปแล้ว Facebook กลุ่มเนี่ยอนุญาตให้คลิปนี้ยังรันสามารถดูย้อนหลังได้ก็ถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่าอัลกอริทึมใหม่ของ Facebook ทำให้กบเนี่ยคิดว่าแบบเฮ้ยคือแบบบางที <laughs> บางทีฉันก็ทำอะไรไม่ได้มากเลยอะ ปีใหม่ไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ มาดูย้อนหลังได้นะคะ วันนี้กบก็แต่งตัวเป็น กล่องของขวัญสีแดงสวยปะ สวยปะสวยปะ เออถ้าจะให้กบแต่งตัวเป็นนางฟ้าก็อาจจะไม่ใช่สไตล์เท่าไหร่ ก็เลยแบบมาในแนวนี้ก็แล้วกันนะคะ ระหว่างเนี้ยก็ขอกินไปด้วยได้ไหม <laughs> คือหิวมากพูดเลย กูยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยอะค่ะ ช่วงนี้ก็มีหลายสิ่งต้องทำนะคะ และที่กบ หายหายหายไปเนี่ยก็เพราะว่าบาดเจ็บด้วย อืม ไม่ค่อยสบายปวดเนื้อปวดตัว แล้วก็ ช่วงก่อนปีใหม่งานยุ่งเวอร์ งานยุ่งเวอร์เวอร์เลยอะค่ะ มันก็เลยแบบเอิ่ม ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มีสมาชิกใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ยินดีต้อนรับ <laughs> อ่า บางทีกบก็รู้สึกว่าตัวเองแบบต้องเปลี่ยน stage นะคะ ดูคร่ำเคร่งกับการทำงานเยอะไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เออ มีเรื่องเล่าด้วย คือวันก่อนกบไปฟิตเนสใช่ไหม แล้วกบก็ไปเจอน้องที่รู้จักค่ะ เขาเป็นเทรนเนอร์นะคะ เป็นเทรนเนอร์ที่แบบก็ดูร่าเริงดี ดูเป็นแบบเด็กผู้ชายที่แบบดูมีอนาคตไกลนะคะ เพราะว่าเขาเต้นเก่งอะไรแบบนี้ แล้วก็เพิ่งจะอายุแค่ ยี่สิบห้า ปี อันนี้ก็เป็น case study แชร์ให้ทุกคนฟังนะคะสำหรับ ใครที่ทำงานหนักมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ลืมที่จะดูแลสุขภาพหรือว่ารักตัวเองนะคะ ก็คือกบเป็นห่วงนั่นแหละ ก็อยากจะบอกแค่ว่าเป็นห่วงนะ อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆนะคะ อยากให้ทุกคนแบบสุขภาพแข็งแรงนะคะ จะได้แบบอยู่ส่องกบไปนานๆ โอเค อืม น้องคนนี้เนี่ย สภาพ ที่กบเห็นคือเขาหน้าครึ่งซีกทางฝั่งขวาของเขาเนี่ยนะคะ คือมันเป็นอัมพาตอะค่ะ คือหน้าเขาอะครึ่งหนึ่งฝั่งเนี้ยเป็นอัมพาต ไม่มีความรู้สึกและชา ไม่สามารถจะยิ้ม คือเขายิ้มเวลาเขายิ้มเขายิ้มได้แค่ข้างเดียว ข้างนี้ก็จะตกลอยอย่างนี้ คือยิ้มแล้วปากเบี้ยว ฝั่งนี้ไม่สามารถจะควบคุมร่างกาย หรือว่าควบคุมใบหน้ากล้ามเนื้อใบหน้าฝั่งขวาของเขาได้เลย ตาของเขาหลับไม่สนิทนะคะ ไม่สามารถจะ control ใดๆได้ แล้วก็เสียบุคลิกภาพมากๆ คือหน้าเบี้ยวไปเลยอะค่ะ ภายในแบบระยะเวลาแค่แบบ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เท่านั้นเองนะคะ ที่อยากจะบอกทั้งหมดทั้งมวลนี้คือ เราไม่รู้เลยค่ะว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็กินผลไม้เข้าไปค่ะ ผลไม้ดีๆที่แบบ เฮ้ย มันแบบดีต่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย ก็กินเข้าไปนะคะ แล้วก็รวมถึงให้เราทุกคนผ่อนคลายความเครียดด้วย อะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ คุณก็ทำไปเยอะๆกันละกัน อย่างเช่นถ้าอยู่ในห้องอาบน้ำแบบนี้ ดูขาอ่อนกับแบบนี้แล้วมีความสุขแล้วแล้วก็เขาก็จะเปิดให้ดูโอเค อืม กู๊ดเบอร์รี่ กินเข้าไป อืม บอกเลยว่า ในกรณีที่เกิดขึ้นของของน้องคนนี้นะคะ ที่กบเล่าให้ฟังว่าเป็นอัมพาตใบหน้าชาไปครึ่งซีกเนี่ย มันทำให้กบรู้สึกแบบ แอบหวั่นไหวในความรู้สึกตัวเองว่าเฮ้ย เราไม่รู้เลย ว่าโลกใบนี้มันจะส่งอะไร มาให้กับเราบ้างนะคะ มีโรคประหลาดเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะคะ จากข่าวคราว จากคนรอบตัว จากเรื่องเล่าอะไรแบบนี้นะคะ ที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราเป็นโรคแปลกๆนะคะ เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง เพื่อที่จะแบบรับมือกับทุกโรคที่มันจะมาโดนเรานะคะ อย่างน้องคนที่หน้าอัมพาตชาไปครึ่งซีกเนี่ย เขาบอกว่าคุณหมอบอกว่า เกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง ที่มันมาจากอากาศรอบๆตัวเว้ยคือแบบ อากาศรอบๆตัวแล้วมันก็แบบ โป๊ะ ติดเชื้อชาเลยจ้ะหน้าเบี้ยวไปครึ่งซีกนะคะแล้วแบบน้องก็เพิ่งยี่สิบห้า เขาก็แบบเครียดมากอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยรู้สึกก็แบบน้องสู้ๆนะ เพราะฉะนั้นปีใหม่นี้นะคะก็ขอให้ทุกคนสู้ๆกันละกันนะคะแล้วก็อยู่บนความสุขเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ วันนี้กบก็เลยโผล่มาไลฟ์นะคะเพราะกบรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่า สิ่งที่กบทำมันจะเป็นความสุขให้กับหนุ่มๆแถวนี้ได้ละก็ ก็อยากจะทำนะคะ อ่ะ ทำอะไรดีอ่ะ อันนี้ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันนะคะ อันนี้ยังไม่รวมอยู่ในคลิปที่กบจะทำนะโอเคแต่ขอเวลากบนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้กบค่อนข้างยุ่งนะคะแล้วก็กบบาดเจ็บด้วยนะคะก็อยากให้ทุกคนแบบรอเขาหน่อย เขาไม่ได้อยากจะงอแงเลยแต่รอเขาหน่อยโอเคสวัสดีทุกคนเลยนะคะ Happy New Year ค่ะเป็นไงชุดนี้สวยไหม สวยไหมสวยไหม ตึดึนตึดึน